สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube by ตะวันนะคะ วันนี้มีเทคนิคและเคล็ดลับดีๆ ที่จะมาบอกพี่ๆน้องๆ เพื่อให้เกิดการใช้งานในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆของ YouTube ให้ถูกต้องและเข้าใจให้ถูกต้อง วันนี้จะยกตัวอย่างสิ่งที่หลายๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หัดทำ YouTube หรือว่าคนที่เปิดช่อง YouTube มานานแล้ว ยังมีการใช้ผิดประเภทและเข้าใจผิดเยอะมากๆ นั่นก็คือไฮไลท์แฮชแท็กที่เราใส่สีฟ้า ตัวหนังสือที่เราใส่สัญลักษณ์นี่ค่ะ สัญลักษณ์ sharp หรือสัญลักษณ์แฮชแท็กที่ทำให้ข้อความของเราเป็นสีฟ้า มันใช้ประโยชน์ยังไง แล้วมันอยู่ตรงไหนบ้างของคลิปใน YouTube แล้วเราจะใช้มันเพื่ออะไร ฟังและทำความเข้าใจนะคะ นี่คือในเรื่องของการใช้แฮชแท็กในภาษา YouTube ฟังก์ชันตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ข้อความเท่านั้นนะคะ เป็นการจัดกลุ่มข้อความของคลิปของเราเท่านั้น ไม่ได้ใช้มันเพื่อเป็นการดันข้อความ ดันข้อช่องของเรา หรือดันคลิปของเราทั้งสิ้น ใช้เพียงการจัดกลุ่มเท่านั้น และมันจะมีประโยชน์เมื่อผู้ชมกดเข้าไปจากใต้คลิปของเรา หรือในคำอธิบายใต้คลิปเท่านั้น ถ้าผู้ชมไม่กด มันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรกับช่องของเราเลยจ้า ไปดูวิธีการใช้การปรากฏของไฮไลท์ข้อความและประโยชน์ของไฮไลท์ข้อความมีอะไรเพื่อให้เราเข้าใจฟังก์ชันของ YouTube และใช้งานให้ถูกต้องที่สุดค่ะ
อยากให้ทุกท่านเรียนรู้และหาข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ และเป็นการสร้างเครดิตให้กับตัววันด้วยค่ะว่าสิ่งที่วันพูดนะคะ เป็นเรื่องที่วันศึกษามาจากการทำช่อง YouTube ตามกฎค่ะ วิธีการหาข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ เราสามารถอ่านเพิ่มเติมด้วยตัวเองได้ที่ studio dot youtube dot com โดยการเข้ามาที่หน้าช่องแล้วสังเกตสัญลักษณ์ question mark เครื่องหมายคำถามกดเข้าไปที่เครื่องหมายคำถาม พิมพ์คำว่า วิธีใส่แท็ก มันจะขึ้นข้อมูลให้เราเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ ซึ่งวิธีการใส่แท็กนั้นนะคะ เราจำเป็นต้องมีความรู้อ่านด้วยตัวเอง หาข้อมูลด้วยตัวเอง สิ่งที่วันอยากจะบอกทุกท่านเป็น เทคนิคเคล็ดลับและสรุปย่อๆนะคะ ก็คือการติดไฮไลท์ข้อความตรงนี้ ห้ามใส่เยอะจนเกินไปนะคะ ระบบจะดันให้ผู้ชมเห็นใต้คลิปเพียงสามแฮชแท็กเท่านั้น ถ้าใส่เยอะเกิน สิบห้า ตัว ระบบจะปิดกั้นการมองเห็น เราจะรู้ได้อย่างไรว่าระบบปิดกั้นการมองเห็นสำหรับคนที่ใส่ไฮไลท์เป็นสีฟ้าใต้คลิปมากจนเกินไป ให้เราดูที่ยอดวิวของเขาค่ะ ยอดวิวต่อคลิปของเขาจะอั้นอั้นตันตันไม่ปังสักที เพราะระบบปิดกั้นการมองเห็น ไม่ส่งออกคลิปของเขาออกไปภายนอก ให้เห็นเฉพาะคนที่มากดดูคลิปเขาเท่านั้นเองนะคะ ห้ามใส่คำซ้ำๆเยอะเกินไปค่ะ เช่นคำว่าเก็บเห็ด เก็บเห็ดผึ้ง เก็บเห็ดหอม เก็บเห็ดเหลือง เก็บเห็ด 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 ใช้คำว่าเก็บเห็ดซ้ำๆแบบนี้ ระบบไม่อนุญาตนะคะ เราจะใช้ได้เพียง สองสาม คำเท่านั้น และห้ามใส่คำเกินความจริงค่ะ โอ้ยขออภัยวันพิมพ์ผิดนะคะ ห้ามใส่คำหลอกลวง ชวนเชื่อ เกินความจริงและไม่เกี่ยวข้องกับคลิปเรา เป็นไฮไลท์ข้อความใต้คลิปเด็ดขาดนะคะ อันนั้นคือการละเมิดกฎของชุมชน ซึ่งมีกฎเยอะมากๆนะคะ ถ้าใครไม่อยากเรียนรู้ด้วยตัวเอง ฟังข้อห้ามตรงนี้ไว้ก็พอค่ะ แนะนำนะคะให้ติดแฮชแท็กได้ สามถึงห้า ตัวเท่านั้น ไม่ต้องติดเยอะค่ะ แล้วก็ไม่ต้องอิจฉาเพื่อนๆที่เขาติดเยอะนะคะ ไม่ต้องติดเยอะเราก็ปังและดังได้ ถ้าเราใช้คำที่เป็นคำค้นหา คำฮิต คำที่ผู้คนส่วนใหญ่เอามากดค้นหาในช่อง YouTube หรือ Google เท่านั้นคลิปเราก็ปังและดังได้จ้า มาชมวิธีการเขียนแฮชแท็กให้ใส่สัญลักษณ์ sharp หรือแฮชแท็กแบบนี้นะคะ แล้วตามด้วยข้อความทันที โดยไม่ต้องเว้นวรรค หลังข้อความที่ใส่แฮชแท็กต้องเป็นข้อความสั้นๆ ข้อความหลังสัญลักษณ์แฮชแท็กต้องพิมพ์ติดกันห้ามเว้นวรรค ถ้าต้องการเว้นวรรคข้อความให้ใช้สัญลักษณ์ขีดล่าง เช่น แฮชแท็ก Life in Sweden การพิมพ์ข้อความติดกันสามารถพิมพ์ได้ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่สลับกัน เช่น เขียนคำว่า hashtag life in Sweden แบบนี้นะคะ มาดูประโยชน์ของการใช้แฮชแท็ก การใช้แฮชแท็กประโยชน์ในการจัดกลุ่มคลิปเท่านั้น นั่นคือเราต้องการให้คลิปของเราจัดอยู่ในกลุ่มไหน เราจะจัดแฮชแท็กใส่เครื่องหมายแฮชแท็กให้ข้อความเป็นสีฟ้านะคะแฮชแท็กจะไม่มีประโยชน์ถ้าคนดูไม่กดจากใต้คลิป ชื่อคลิป หรือคำอธิบายใต้คลิปแฮชแท็กจะหาเจอในการพิมพ์ตรงพื้นที่ค้นหาของ YouTube และ Google แฮชแท็กถ้าใส่เยอะเกินจะถูกปิดกั้นการมองเห็น เพราะฉะนั้นใส่แค่ สามถึงห้า ตัวพอค่ะแฮชแท็กหรือไฮไลท์ข้อความจะอยู่ตรงไหนแฮชแท็กจะอยู่ตรงชื่อคลิปและจะไม่ปรากฏตรงใต้คลิป ถ้าเราใส่แฮชแท็กที่ชื่อคลิปแฮชแท็กจะอยู่ใต้คลิปเป็นไฮเปอร์ลิงก์สีฟ้าสามตัว แต่ต้องไม่ใส่แฮชแท็กตรงชื่อคลิป ให้ใส่แฮชแท็กในคำอธิบายใต้คลิปแฮชแท็กจะไม่ขึ้นใต้คลิป ถ้าเราใช้การเช็คอินสถานที่ไฮเปอร์ลิงก์เช็คอินสถานที่จะขึ้นเป็นไฮไลท์ใต้คลิป เรามาดูตัวอย่างการติดไฮเปอร์ลิงก์หรือไฮไลท์ข้อความเป็นสีฟ้า วันขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตพี่ๆน้องๆที่อยู่ในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ด้วยกัน ขอเข้าไปดูคลิปแล้วขอยกตัวอย่างเริ่มจากคลิปแรกนะคะของช่องจันทิมาสาวจันค่ะ เรากดเข้าไปนะคะ
Your heart.
วันขออนุญาตไม่เปิดคลิปนะคะ เสร็จแล้วเราดูค่ะ ช่องนี้นะคะมีการติดไฮไลท์ใต้คลิป ตรงนี้ไฮไลท์ใต้คลิปก็คือมันอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปตรงนี้ค่ะ พี่เขามีการติดไฮไลท์คำว่านกนะคะ แล้วก็มีการติดไฮไลท์คำว่าคนไทยในอเมริกาใช้ชีวิตธรรมดา ถ้าเราติดสามไฮไลท์แบบนี้นะคะ มันจะขึ้นไปอยู่ใต้คลิปอัตโนมัติไฮไลท์จะมีประโยชน์ไหมอยู่ที่ว่าเรามีการจัดกลุ่มคลิปที่ชื่อว่านก ใส่แฮชแท็กสีฟ้าคำว่านกมากแค่ไหน มันก็จะขึ้นในระบบค้นหาเรากดเข้าไปตรงคำว่านกค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่ามันจะเจอคลิปของพี่จันทิมาสาวจันไหมนะคะ นั่นอยู่ที่ว่าเรามีคลิปนกมากแค่ไหนนี่นะคะหนึ่งคลิปอันนี้นะคะส่องนก แล้วเดี๋ยวไล่ดูไปนะคะ มันการติดไฮไลท์ข้อความนะคะ เราต้องนึกว่าเรามีการใช้ไฮไลท์บ่อยแค่ไหน ถ้าเราไม่มีการใช้ไฮไลท์มากเพียงพอเราจะไม่เจอคลิปตัวเองค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าพี่จันทิมาสาวจันอยากได้คำว่านกเป็นการจัดกลุ่มคลิปของพี่เขา พี่เขาต้องไปติดแฮชแท็กคำว่านกในทุกคลิปที่เกี่ยวกับนกค่ะ ถ้ามีคลิปเดียวเราก็จะเจอคลิปของตัวเองคลิปเดียวอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้คือเจอคลิปเดียวจริงๆค่ะ เราไปดูแฮชแท็กตัวที่สองนะคะคำว่าคนไทยในอเมริกาค่ะ เรากดเข้าไปค่ะ ระบบก็จะจัดกลุ่มคนไทยในอเมริกาที่มีการใช้แฮชแท็กคนไทยในอเมริกาจะถูกจัดมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ แล้วเราลองดูคลิปของพี่จันทิมาสาวจันนะคะ คลิปที่จะอยู่ตรงนี้เป็นคลิปที่ระบบ YouTube ดัน นั่นคือเรามีการใช้คำว่าคนไทยในอเมริกาติดแฮชแท็กมากพอนะคะ ตอนนี้ยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเราลองจะจะไล่จนกว่าจะเจอนะคะคำว่าคนไทยในอเมริกาค่ะ มันจะเจอคลิปเราเพราะเราเคยใส่แฮชแท็กเอาไว้ แต่ว่าถ้าเราใส่ไม่มากพอ มันก็ต้องไล่หายากนิดนึงแบบนี้นะคะ มันจะเจอเจอทุกคลิปค่ะ เจอทุกคนที่ใส่เป็นไฮไลท์นะคะ แต่ว่าถ้าเรามีคลิปไม่มากพอ มันจะหาไม่เจอค่ะ นั่นก็คือประโยชน์ของการติดแฮชแท็กเป็นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวขอไล่ให้เจอช่องพี่จันทิมาสาวจันก่อนนะคะ นี่นะคะ ยังไม่เจอเลยจ้า ถ้าไล่จนเมื่อยก็จะขอเปลี่ยนแท็กนะคะ ขอเปลี่ยนไปดูคนอื่นค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือเรียกว่าไม่ติดนะคะ ไม่ติดนะคะ ขอไปดูคำที่สามค่ะ คำว่าชีวิตธรรมดานะคะ กดเข้าไปค่ะ ทีนี้นะคะ คำว่าชีวิตธรรมดาขึ้นมาเต็มเลยจ้า นี่นะคะ คือพี่เขาใช้บ่อยนั่นเองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ดูช่องจันทิมาสาวจันนะคะ ห้า ค่ะ นี่นะคะ หก ค่ะ ถ้ามีคนกดคำว่าชีวิตธรรมดาก็จะเจอช่องเขาโดยอัตโนมัติ แล้วถ้าใครกดเข้ามาจากใต้คอมเมนต์ เอ่อ ใต้คลิปตรงนี้จะเจอช่องคลิปเราอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ไปดูช่องที่สองค่ะ ขออนุญาตดูช่องวรุตา Simple Life นะคะ กดเข้าไปค่ะ
Philips Lumea I
เมื่อกดเข้ามานะคะ เช็คคำอธิบายใต้คลิป พี่วรุตามีการติดแฮชแท็กสีสามสีแบบนี้เลยนะคะ แล้วพอเรากดสามตัวมันก็จะมาขึ้นอยู่ตรง ไฮไลท์ใต้คลิปเราอัตโนมัติ ผู้ชมนะคะสามารถกดจากใต้คลิปหรือสามารถกดจากคำอธิบายก็ได้ ถ้าเขาไม่กดตรงนี้นะคะ เขาจะไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปเราค่ะ เขาจะเห็นแค่ชื่อคลิปและไฮไลท์ เดี๋ยววันจะพาไปกดจากใต้คำอธิบายนะคะ พอกดเข้าไปตรงคำว่าผักป่าทานได้ในยุโรป นี่นะคะคำนี้ถ้าเราเจอคลิปเราคนเดียว หมายความว่าตอนนี้เราทำคลิปดูคนเดียวอยู่นะคะ พี่วรุตา แสดงว่าคำว่าผักป่าทานได้ในยุโรป ยังไม่เป็นการจัดกลุ่มและคำค้นหายอดนิยม ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะใช้คำว่าผักป่ากินได้ในยุโรป เวลาเราใช้คำติดไฮไลท์นะคะ เราอย่าใช้ภาษาที่เป็นทางการมาก อันนี้นะคะ เรียกว่าภาษาสุภาพ หรือภาษาที่เป็นทางการค่ะ มันจะไม่เจอเอ่อการใช้ซ้ำ หรือว่าคนกดค้นหา เขามักจะค้นหาคำง่ายๆ ดูนะคะ เขาจะค้นหาคำว่าผักป่ากินได้ในยุโรปค่ะ เขาจะไม่ใช้ภาษาสุภาพ ถ้าพิมพ์คำว่าผักป่ากินได้ในยุโรป เราจะเจอคนที่ใช้กลุ่มนี้เยอะมาก แล้วก็เจอคลิปของพี่วรุตาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็จะเจอคลิปของคนอื่น เจอคลิปครูด้วยค่ะ ผักป่าสิบชนิดกินได้ในสวีเดน เวลาเราติดไฮไลท์นะคะ ให้เราเลือกข้อความที่คิดว่าคนจะมาพิมพ์ค้นหา ถ้าเป็นข้อความที่คนไม่ใช้ คนไม่พิมพ์ค้นหา มันจะเป็นไฮไลท์ข้อความที่ไม่เป็นประโยชน์ค่ะ ดูตัวที่สองนะคะ คำว่าคนไทยในต่างแดนค่ะ กดเข้าไปค่ะ คำนี้นะคะเรียกว่าเป็นคำฮิต ถ้าเราใช้คำฮิต เราใช้บ่อย และเราใช้มากพอ เรามีคลิปมากพอ เราจะติดนะคะ ถ้าเรากดมาแบบนี้แล้วเราเจอคลิปคนอื่นแบบนี้เรียกว่าเป็นการเช็คไฮไลท์ข้อความ และมันเป็นข้อความที่คนส่วนใหญ่ใช้และคนส่วนใหญ่ค้นหาค่ะ นี่นะคะ เราก็จะดูค่ะว่าเราจะเจอคลิปพี่วรุตาอยู่ตรงไหน เจอคลิปครูด้วยนะคะ นี่คลิปวันเองค่ะ สองคลิปนะคะ เดี๋ยวขอไล่ให้เจอคลิปพี่วรุตา พี่วรุตา นี่เจอคลิปครูแล้วนะคะ คลิปครูก็ขึ้นมารัวๆเลยค่ะ พี่วรุตาเพิ่งเรียนรู้การติดไฮไลท์และการตั้งชื่อคลิป รอสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวติด แต่เราต้องติดไฮไลท์คำเดิมซ้ำๆนะคะ ต้องติดคำเดิมซ้ำๆนี่ทุกคนจะเจอคลิปวันขึ้นมาเยอะมากคือครูค่ะ ในฐานะที่เป็นครูนะคะ วันใช้ซ้ำๆไม่เปลี่ยนแท็กเลยค่ะ แล้วมันจะติดเองนะคะ นี่นะคะ คลิปครูขึ้นมารัวๆเลยค่ะ นี่คือเป็นโอกาสของคนที่เขาค้นหาคลิป แล้วพอเขาเจอคลิปเราบ่อยมากๆ เราจะดูเป็นคนดังและคลิปปังอัตโนมัติทั้งๆที่ยอดวิวไม่เยอะนะคะ อันนี้คือความฉลาดและการใช้แท็กเป็นค่ะ นี่คือรูปแบบที่วันสอนทุกคน ไม่หมกเม็ดนะคะ เดี๋ยวไปดูคำที่สามของพี่วรุตาค่ะ คำว่าเมียฝรั่งกดเข้าไปค่ะ เมื่อกี้คือไม่เจอคลิปพี่วรุตานะคะ เรามาไล่ดูเมียฝรั่ง จะเจอคลิปที่คนเอาไปติดแฮชแท็กชื่อคลิป แล้วก็เขียนคำว่าชื่อคลิปนะคะ เขียนคำว่าเมียฝรั่งที่ชื่อคลิปนะคะ อันนี้ไม่มีครูค่ะ เพราะว่าวันไม่ใช้คำว่าเมียฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ ส่วนของพี่วรุตานั้นต้องใช้เยอะ ใช้ซ้ำ ใครที่อยากติดในหน้าการค้นหานะคะ เงื่อนไขก็คือต้องใช้แท็กสามตัวเป็นแท็กหลักของช่องเราค่ะ เราอยากได้คำว่าอะไรให้เราไปหาคำที่เราคิดว่าเด่นที่สุด เจอเราที่สุด คำที่เกี่ยวกับเราที่สุด แล้วเอาไปใช้ซ้ำๆค่ะ คือใช้แบบไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ส่วนตัววันคือใช้แบบไม่เปลี่ยนเลยค่ะ คำนี้ไม่เจอช่องครูแน่ๆ เพราะครูไม่ใช้คำว่าเมียฝรั่งนะคะ นี่คือวิธีการและการหาคลิปค่ะ เดี๋ยววันขอพาไปหาตัวอย่างช่องอื่น ขออนุญาตส่องช่องอื่นนะคะ ช่องพี่ไทยชามเสน่ห์ไทยเดนมาร์กค่ะ ช่องพี่เขาเช่นเดียวกันนะคะ เพิ่งเรียนรู้การติดไฮไลท์และประโยชน์ของมันค่ะ เรากดเข้าไปตรงคำว่าฤดูสปริงนะคะ อันนี้คือเจอพี่เขาคนเดียวเลย อันนี้เรียกว่าทำคลิปไว้ดูคนเดียวนะคะ คำว่าฤดูสปริงไม่ใช่คำฮิตและไม่ใช่คำค้นหาของคนทั่วไปค่ะ ไปดูที่ตัวที่สองนะคะ ดอกทิวลิปค่ะ ดอกทิวลิปเป็นไฮไลท์ที่ใช้ได้ แต่มันจะไม่เจอคลิปเรา ถ้าเรามีดอกทิวลิปไม่มากพอนะคะ อันนี้มีจ้าเจอนะคะ ดอกทิวลิปเก่งมากค่ะพี่ พี่วันไทยชามเสน่ห์ไทยนะคะ ไปดูตัวที่สามค่ะ คนไทยในต่างแดนค่ะ กดเข้าไปค่ะ จะเจอช่องพี่ไทยชามเสน่ห์ไทยไหมนะคะ อยู่ที่ว่าเราใช้บ่อยใช้ซ้ำไหม เจอคลิปครูอีกแล้วค่ะ คนไทยในต่างแดนนะคะ มันเป็นแท็กของช่องมาดามบ้านนาสวีเดน คือใครใช้บ่อยที่สุดคนนั้นจะขึ้น ย่าดาวคนไทย เอ่อ ย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์นะคะ จีน่า อินเยอรมนี ซารีนา เอ็ม เอ็ม นะคะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นคลิปครูแล้วจ้า นี่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากหาคลิปตัวเองเจอ เราจำเป็นต้องใช้สามไฮไลท์ที่ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ให้เลือกใช้ไฮไลท์ที่คิดว่าเราจะใช้ซ้ำๆในทุกคลิปแต่ต้องเกี่ยวกับคลิปเราและต้องเกี่ยวกับช่องเราเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีประสิทธิภาพค่ะ เคล็ดลับและเทคนิคการเขียนไฮเปอร์ลิงก์หรือไฮไลท์สีฟ้าติดแฮชแท็ก เราจะต้องเอาไฮไลท์สีฟ้าไปไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเขียนตรงไหนในพื้นที่ของคำอธิบายใต้คลิป ไฮไลท์สามตัวแรก สามตัวแรกเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าเราจะติดไฮไลท์กี่ตัวก็ตาม ระบบจะดันเพียงสามตัวแรก ให้ขึ้นมาอยู่ตรงใต้คลิปแล้วตามด้วยชื่อคลิป ส่วนใครที่ติดแฮชแท็กตรงชื่อคลิป เราจะเสียพื้นที่ในการดันไฮเปอร์ลิงก์สีฟ้าใต้คลิปตรงนี้ไปเลยค่ะ ถ้าเราอยากได้ไฮเปอร์ลิงก์สีฟ้าแบบนี้ขึ้นมาโดดเด่น มันจะเชิญชวนให้ผู้ชมกดเข้าไปจากตรงนี้ได้ง่ายขึ้น เราต้องไม่ใส่แฮชแท็กตรงชื่อคลิปนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับเทคนิคและการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการใช้แฮชแท็ก นี่คือการใช้ฟังก์ชันของ YouTube ให้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะ และการใช้ให้ถูกวิธีที่สุด เพื่อให้เราสามารถใช้พื้นที่อื่นๆ ในการดันคลิปของเราและดันช่องของเรานะคะ วันเปรียบเทียบให้เห็นข้อดีข้อเสียและประโยชน์ของการใช้ไฮไลท์แล้ว เพราะฉะนั้นที่เหลือพี่ๆน้องๆต้องเอาไปใช้ด้วยตัวเอง เพื่อให้เราใช้พื้นที่ในการดันคลิปให้ได้มากที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดในการดันคลิปและดันช่องของเรานะคะ นั่นก็คือปกคลิป แท็กทุกตัวหนังสือที่เราพิมพ์ไม่ใช่แฮชแท็กนะคะ และเนื้อหาในคลิป สาม ส่วนนั้นมีประโยชน์ที่สุดค่ะ และใช้ทุกพื้นที่ให้มีประโยชน์ต่อการดันคลิปและดันช่องของเราที่สุดนะคะ หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์และเทคนิคดีๆให้มือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่าน มีแนวทางในการทำช่อง YouTube ให้ก้าวไปตามกฎ ทำตามกฎต้องอดทนจ้า ทำตามวิธีนี้ ทำไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยากเห็นผลในช่องของการค้นหาเพิ่มขึ้น ลองทำวิธีนี้ สิบ คลิป สิบ วัน แล้วกลับไปพิมพ์คำค้นหา หรือดูคำค้นหาใต้คลิปของเราอีกครั้ง รับรองคำค้นหาเพิ่มขึ้นแน่นอนจ้า ฝากเอาไว้เป็นเทคนิคสำหรับทุกท่านนะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของเราได้เห็นคลิป เห็นเทคนิคต่างๆไปพร้อมๆกัน อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ ทุกคลิปทุกเทคนิคมีประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆที่ทำช่อง YouTube เสมอค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจและสวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า